ครับโค้ชปอนครับเกมวันนี้ครับเป็นไงบ้างครับพบกับน่าน
ครับสวัสดีครับก็ต้องบอกว่าเป็นเกมที่อึดอัดแล้วก็เป็นเกมที่กดดันแล้วก็ตื่นเต้นนะครับแล้วอย่างแรกต้องต้องชมต้องชมทีมน่านด้วยว่าทำงานบ้านมาได้ดีมากโดยเฉพาะในครึ่งหลังที่ที่เขาสามารถกลับมาอยู่ในเกมของเขาได้นะครับอ่าก็เป็นเป็นเป็น เป็น ปัญหาเดิมๆกับในเรื่องของการเปลี่ยนเป็นสกอร์ในจังหวะที่เราสร้างโอกาสเรามีมากมายแต่เราไม่สามารถเปลี่ยนเป็นสกอร์ได้นะครับจนจนสิบนาทีสุดท้ายเนี่ยในภาวะกดดันก็ถือว่าน้องๆทุกคนทำได้ดีในสิบนาทีสุดท้ายที่ผ่านความกดดัน ตรงนั้นแล้วกลับขึ้นมาแซงเป็น สามหนึ่ง ได้ครับก็ถือว่ายอดเยี่ยมครับผม
ครับสำหรับเกมหน้าครับที่จะออกไปเยือนเชียงรายครับด้านตัวผู้เล่นตอนนี้เป็นไงบ้างครับสภาพหลังจบจากจากจบเกม
หลังจากกบจบเกมนี้ก็ก็คงต้อง recovery ให้เร็วนะครับเพราะว่าเราเรามีเกมกลางสัปดาห์และสุดสัปดาห์ด้วยแล้วก็ วันนี้ผลของเชียงรายล้านนาเก็บสามแต้มได้เป็นเกมแรกถึงแม้จะเป็นเกมเยือนแต่ก็เขาก็เล่นสนามเดียวกันกับเชียงรายซิตี้ซึ่งเป็นเดอร์บี้แมตช์นะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนในในวันกลางสัปดาห์เนี่ยเมื่อวันวันนี้ ล้านนาเขาได้สามแต้มแรกแน่นอนว่า ในแมตช์สุดสัปดาห์นี้เขาต้องเปิดบ้านรับเราเนี่ยเขาก็คงจะมีแรงฮึกเหิมนะครับแล้วก็การที่เป็นเจ้าบ้านแล้วก็เราเป็นทีมนำอันดับหนึ่งเนี่ยอาจจะทำให้เขามีมีแรงฮึกเหิมแล้วก็คงคงคงจะสนุกครับคงจะสนุกแน่นอนครับผม
ครับในส่วนของฟุตบอล เอฟ เอ คัพครับในการที่จับเจอกับชลบุรีครับโค้ชปอนมี ความรู้สึกไงบ้างในการจับฉลากเจอกับชลบุรี
ก็ถือว่าเป็น เป็นการจับฉลากที่ หลายๆคนอาจจะรอคอยรอคอยว่า เราได้เล่นในบ้านหรือเปล่าเพราะว่าสองเกมที่ผ่านมาเราไม่ได้เล่นในบ้านนะครับแล้วก็เกมนี้เราได้เล่นในบ้านแล้วก็ได้เจอทีมในระดับ Thaileague ซึ่งมีชื่อเสียงอยู่แล้วมันก็อาจจะเป็นแรงจูงใจนะครับอะไรหลายๆอย่างให้ตัวทีมเราเองด้วยว่าเราจะต้องพิสูจน์ตัวเองว่าเราจะแกร่งพอในรอบแชมเปี้ยนลีกไหมนะครับเมื่อเจอทีมระดับ Thaileague แล้วก็ คงจะเป็น อะไรที่ดีๆของแฟนบอลที่จะได้ที่ได้รับชมทีมใน Thaileague มาเล่นให้เราดูครับผม
ครับฝากถึงแฟนบอลครับ
ก็ขอบคุณครับวันนี้วันนี้ถึงจะเป็นเกมกลางสัปดาห์แต่ก็มากันอุ่นหนาฝานั่งฝาฝาข้างนะครับก็ก็ขอบคุณมากๆครับแล้วก็ถึงแม้ว่าเราเราจะโดนตีเสมอขึ้นมาแต่ก็ยังส่งเสียงเชียร์เราและปลุกเราให้พวกเรากลับมา ประสบความสำเร็จก็ขอขอบคุณอีกครั้งครับผม
ครับขอบคุณมากครับโค้ชปอนครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ